พาหนูแอนมาดูการหารเลขกันน่ะ
เด็กๆเรียนวิชาคณิตศาสตร์
อยากรู้จักการหารเลขด้วยเหรอ
ท่องสูตรคูณแม่สาม
อืม งั้นตาต่อไปจะให้เล่นด้วยนะพร้อมแล้วนะ
ตามเสียงคุณครู
เอาพวกเราตัวคว่ำคือเลขอะไร
สอนชัยกับชนะภากำลังเล่นสไลเดอร์น้ำเอเปกกับพระเล่นสไลเดอร์น้ำ
ศูนย์ แปด สี่ร้อยแปด
นิเวีย
มาหนูแอนมาตีกลองนี่เลย จะได้รู้พวกเราได้ตัวหารตัวอะไร ค่ะค่ะ ต้องตีแรงๆนะหนูแอน
สูตรคูณสูตรคูณมามาท่องสูตรคูณด้วยกันสูตรคูณสูตรคูณมามาท่องสูตรคูณด้วยกัน มีใครมายืนท่องสูตรคูณฉันนั้นอยากจะรู้
ได้
หันไปดูก็เธอนั่นเอง โทษฉันนึกว่าใคร ท่องไป ท่องไว้ ท่องให้คล่องให้จำขึ้นใจสูตรคูณท่องไว้ ท่องให้คล่องให้จำขึ้นใจ ฉันชอบสูตรคูณ ท่องไว้นะสูตรคูณ ฉันชอบสูตรคูณ จำ จำเอาไว้นะสูตรคูณ จะเป็นใครท่องสูตรคูณไว้ เหมือนมีพลัง เป็นหลักจำคำนวณไว้ในหัว ช่วยให้คิดเลขได้ไว
ลบห้า
สามหนึ่งสามสามสองหก สามสามเก้าสามสี่สิบสองสามห้าสิบห้าสามหกสิบแปดสามเจ็ดยี่สิบเอ็ดสามแปดยี่สิบสี่สามเก้ายี่สิบเจ็ดสามสิบเป็นสามสิบสามสิบเอ็ดเป็นสามสิบสามสามสิบสองเป็นสามสิบหกสูตรคูณสูตรคูณมามาท่องสูตรคูณด้วยกันสูตรคูณสูตรคูณมามาท่องสูตรคูณด้วยกัน
ร้อยห้า บวกสาม
ฉันชอบท่องสูตรคูณ
แล้ว
ท่องเอาไว้นะสูตรคูณ ฉันชอบท่องสูตรคูณ
ตอนนี้หนูแอนก็รู้วิธีหาเลขสามหลักแล้วนะ
ท่องเอาไว้นะสูตรคูณ
และถ้าหนูแอนจะหาเลขสี่หลักจะได้ไหมคะ ได้สิ ก็ใช้หารทีละ